ขออนุญาตนะครับ ไม่เอา ส่งต่อความอร่อย กินอะไรเหรอครับ
ทุเรียน
<laughs> กินวันละเท่านี้พอ ความอ้วนนี้ <laughs> กินไปเลย
ตัวต่อเลโก้
อืม จ้ะจ้ะ รู้แล้วครับ
มารู้ว่าขายตัวต่อเลโก้ดีป่าไหมครับ
อะไรเหรอครับ
รู้ว่าขายตัวต่อเลโก้ดีป่าไหม
ไม่ขายครับ ของเล่นอื่นเดี๋ยวมาม่าเอาของหนูไปขายนะครับ พี่เขียวกับพี่หนามเลื้อยนะครับ แล้วก็ออปติมัสนะครับ
อ่ะ หยุด
แล้วก็พวกขบวนการโพล
โอ้ลี
ลุยกันเลย
ลุยกันเลย ลุยกันเลย